ดูลูกสะใภ้ข้างบ้านสิ ไปซื้อวิตามินอะไรไม่รู้มากิน สุดท้ายก็เป็นมะเร็งตับตายอยู่ดี
หนูอิ่มแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
แม่ ถิงแพ้ผักชี
แต่พี่สาวเขาชอบกิน
อ้าวพี่ฟาง
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
อ๋อ อันนี้ของแม่หนู ส่วนนี้ของแม่ค่ะ
โอเคไปเข้าไปกินข้าวกัน
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอลูก
ค่ะ
ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นพวกเสื้อผ้าแล้วก็อาหารเสริมน่ะ อีก2 วันก็วันเกิดแม่ฉันละ ที่เราเอาไปเก็บก่อนนะ
คุณไม่กินผักชีผมเอาออกให้คุณแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
คนเราเกิดมานี่บุญไม่เหมือนกันจริงๆนะ อะลูกกิน ลูกก็ด้วย วัยรุ่นสมัยเนี้ยกินอะไรก็แพ้ไปหมด แถมยังต้องกินอาหารเสริมอะไรก็ไม่รู้ ดูฉันสิอายุปูนนี้แล้วยังแข็งแรง ไม่เห็นต้องกินอาหารเสริมอะไรเลย ดูลูกสะใภ้ข้างบ้านสิ ไปซื้อวิตามินอะไรไม่รู้มากิน สุดท้ายก็เป็นมะเร็งตับตายอยู่ดี
หนูอิ่มแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ถิง
แกนี่มันดื้อจริงๆ ฉันพูดไม่เคยฟัง ฉันก็เป็นเหมือนแม่ของมันนะ มันทำอย่างนี้หมายความว่ายังไง
แม่ แม่ก็ได้ยินแล้วนี่ว่าถิงเรียกแม่ว่าแม่ แม่มีอะไรดีๆก็อยากจะให้ลูกตัวเองทั้งนั้น แล้วดูแม่ทำกับถิงสิ
แกดูมันซื้อของเยอะแยะ ไม่เคยซื้อให้ฉันเลย ยังเห็นฉันเป็นแม่อยู่ไหม
นี่เป็นของที่ถิงซื้อให้แม่ ไม่ต่างอะไรจากที่ซื้อให้แม่แท้ๆของเขาเลย หนูว่าแม่ต่างหากที่ยังไม่เห็นถิงเป็นคนในครอบครัวของเรา
ก็แม่
แม่ ถ้าแม่อยากให้ถิงรักแม่เหมือนแม่แท้ๆคนนึง แม่ก็ต้องรักถิงเหมือนลูกแท้ๆเหมือนกัน แม่เป็นผู้ใหญ่ แม่ควรทำตัวให้น่าเคารพ ไม่ใช่ทำตัวแบบนี้ แม่คะ หนูถามแม่หน่อย ถิงเคยทำอะไรให้แม่ไม่พอใจไหม ทุกวันนี้ถิงซื้ออะไรกินอะไร ก็นึกถึงแม่เป็นคนแรก แล้วงานบ้านถิงก็ต้องดูแล ครอบครัวก็ต้องดูแล ยังต้องดูแลแม่อีก ถิงยังดีไม่พออีกเหรอคะแม่ แม่ลองคิดดูดีๆนะ
ลูกแม่ขอโทษ ไปเดี๋ยวไปตามถิงมากินข้าวกันนะ
ค่ะแม่